แล้วคนต่อไปนี่นะครับเป็นสองเด็กจี้ที่จะพาเราไปดูการควง แต่เขาไม่ได้ควงกันเองนะครับถ้าเราก็จะควงกันยังไง ถ้าอย่างนั้นไปดูดีกว่าครับ
เด็กที่วันนี้ขอเสนอเฮ้ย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 อะไรอะไรหยุดยายซาลาเปาไส้หมูแดงสองลูก เด็กโกรธกันเฮ้ยอะไรกันเด็กจี้ยายเมียว
แน่ใจว่าเธอจะมาแข่งกับฉันไม่แน่ไม่มาหรอกว่า
มีเรื่องงานนี้มีเรื่อง
แต่ฉันไม่ธรรมดาของฉันไม่ธรรมดากว่า
สู้ๆให้ตายไปข้างเลยเอาเฮ้ยเดี๋ยวตกลงแข่งอะไรกัน
ตะบอลน้องคนได้ไหมอ่ะ
อ๋อแข่งเต้น บ้าไม่เอาอยู่ดีๆได้ถ้ามาดูหมูสองตัวเต้นแข่งกันเนี่ยนะไม่เอาหยุดอย่ามาเมียวก่อนเลยงั้น
พี่จิ้มหนูจะพาไปดูโชว์พิเศษ
เออโชว์ก็โชว์ว่าแต่โชว์อะไรจ๊ะเหนื่อยใจเหลือเกินเนี่ย
โชว์ปากกา โชว์ปากกา
พ่อปากกาที่ให้เขียนเนี่ยนะไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากดูไปดูร้านเครื่องเขียนเยอะแยะ
โชว์ปากกาจนตาจะใจเกินโชว์ปากกาจนตาจะใจเกิน
ปากกาจะตื่นตาตื่นใจได้ไงปากกาเต้นได้หรือไงเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรกันเอาเข้าไปเอาเข้าไป เฮ้ยแจ๋วจริง
เป็นไงพี่เจมส์แต่ว่าเจ๊
แจ๋วแจ๋วอันนี้ยอมอันนี้ยอม
เอ้ยไม่ใช่แค่นี้พี่
ไม่ใช่แค่นี้มีอะไรอีก เฮ้ยมีโยนด้วยเอา เล่นคนเดียวก็ว่าเก่งแล้วมีโยนอีกโอ้โหมันเก่งว่ะมะเหมียว เอาสิเอา นั่น
ไม่ใช่แค่นี้พี่จิ๊บ
ไม่ใช่แค่นี้มีอะไรอีก
แชมป์โลกด้วยให้เรามีแชมป์โลกด้วย
แชมป์โลกที่แปลว่าเก่งที่สุดในโลกนะ
ใช่
เฮ้ยอยู่ประเทศเราเหรอคนที่เก่งที่สุดในโลกนี่นะ
ใช่แล้วนี่ไง
อุ้ยตาเต สภาพไม่น่าเลยนะ ดู รองเท้ายังผูกเชือกคนละสีเลยตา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 ยไม่น่าเป็นแชมป์โลกได้
อย่าดูถูกพี่โชว์เลย
เอาสลับมือสลับมือหมุนวนเลย โอ้ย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 ข้อมือปวด ไม่มีตกไม่มีหล่นลื่นไหลพันแขนพันขาอะไรไปเรื่อย สุดยอดจริงๆ โอ้โห โอ้โห นี่ครับ ยอดไปเลยแชมป์โลกเก่งเว้ย เฮ้ยปากกามีรีโมทอะไรเปล่านั่นไงเห็นไหมมันแปลกๆอ่ะปากกาธรรมดาดิแน่จริงปากกาธรรมดาดินี่เราอย่างนี้ปากกาธรรมดาหยิบมาเลย เอาได้เฮ้ยตกลงไม่เกี่ยวปากกานี่ งั้นมือทากาวมือทากาว ไม่มีกาวก็มือธรรมดามือเปล่าๆอ่ะ เฮ้ยนิ้วหักนิ้วหักนิ้วหักแล้วโอ้ยโอ้ย เอาเฮ้ยหักนิ้วโป้งทำไมเนี่ยโอ้ย เฮ้ยหักนิ้วโป้งไปอันก็ควงได้เฮ้ยโอเคสมราคาแชมป์โลกเลยว่ะเฮ้ย
เป็นไงล่ะ แชมป์โลกอยู่ที่เมืองไทย คนนี้เลย คนนี้เลย
สมเป็นแชมป์โลกมะเหมี่ยวเยี่ยมว่ะ
พี่เจม